อันยอง สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Night Routine กัน จะมาอัปเดต Night Routine นะคะ ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคือทำอะไรบ้างก่อนนอนนะคะทุกคน โอเค เริ่มแรกเลยจริง ๆ แล้วเนี่ยคือก่อนที่จะไปอัดเกดแต่งหน้า และทีนี้นะคะก็คือทุกวันเนี่ยเกดก็จะต้องไปล้างหน้าก่อนนอนนะ คือถ้าสมมุติว่าไม่อาบน้ำก็คือต้องล้างหน้านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เน่านะคะทุกคน โอเคนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็จะทำการรวบผมก่อนนะคะ เราจะมาทำการล้างหน้ากันก่อนเลย คืออันนี้คือ basic มาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แบบไม่ได้มาทำ night routine นะ เพราะว่าทุกอย่างอะแทบจะเหมือนเดิมหมดเลยเว้ย คือแบบแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงก็คือแค่ skincare นะคะ ที่จะไม่เหมือนเดิมนะ โอเค เรามาทำให้หน้าของเราเปียกกันก่อนนะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าวันไหนล้างหน้าเนี่ย เกก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือของนิเวียนะ อันนี้คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ว่าคือคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบ real เลยนะ ไม่มีใครจ่ายไม่มีสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็รีวิวเพราะว่าใช้จริง ๆนะคะ โอเค ถ้าสมมุติวันไหนที่ล้างหน้าเนี่ย เกก็จะใช้นิเวียของสูตรนี้นะคะ มันเป็น cleansing สำหรับการล้างเครื่องสำอางที่เป็นแบบ makeup กันน้ำนะคะ ก็คือเป็นแบบเครื่องสำอางแบบกันน้ำ เกดชอบมากเพราะว่าบางยี่ห้อคือมันก็บอกว่ากันน้ำแต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้ทำความสะอาดได้หมดจดขนาดนั้นนะคะ แบบว่าพอแบบเราก็ยังต้องถูต้องอะไรอยู่แต่ว่า อันนี้คือไม่แทบไม่ต้องถูเลยแค่แปะแล้วลูบออกก็คือหลุดออกหมดเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่มันไม่เยิ้มด้วยแล้วก็ไม่อุดตันนะคะ ก็เลยชอบอันนี้มากแต่ว่าก่อนใช้เนี่ยจะต้องเขย่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เทใส่สำลีเนาะซึ่งสำลีที่เกดใช้อ่ะเกดก็จะใช้เป็นสำลีแบบแผ่นอันนี้คือสำลีแบบที่เกดใช้แต่จริงๆแล้วจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะถ้าแบบแนะนำเลยขอให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสำลีเนาะเพราะว่ามันจะทำการเช็ดง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่กินพวกแบบ cleansing สักเท่าไหร่ คือแบบบางตัวมันจะกิน cleansing มากมันก็จะไปอุ้มอยู่ในนั้นใช่ปะไปอุ้มอยู่ในสำลีพอไปอุ้มอยู่ในสำลีเสร็จแล้วรู้ปะเกิดอะไรขึ้นพอมาล้างหน้าแล้วมาเช็ดตา คือมันก็ซึมเข้าไปในตาแล้วคือแสบตาจ้า โอเคนะคะ ชินกับหัวเบงกันไปก่อนนะ ไฟสะท้อนสุดๆนะคะ ถ้าวันไหนเกดทำการเหมือนแบบว่าแต่งหน้าทั้งวันหรืออะไรอย่างนี้เกดก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือซื้อแบบซองที่เซเว่นนะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ By White Wonder Bath Super Vegetox Cleanser Green Kit นะคะสำหรับตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วคือมันมีขายแบบขวดด้วย แต่ว่าเกดไปซื้อแบบซองมาลองก่อนเพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะแพ้ไหมสรุปว่าใช้ดีมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยขั้นแรกนะคะ ก็คือทำให้หน้าของเราคือเปียกๆแบบหมาดๆหรือบางทีถ้าแบบว่าไม่ให้เปียกเลยก็ได้แต่เกดรู้สึกว่ามันเปลืองนะคะ คือมันค่อนข้างหนืด คือเนื้อเขามันค่อนข้างหนืดแบบหนืดจริงๆ ทุกคนดูดิ คือแบบนี่ขนาดแบบหน้าเปียกน้ำมาเราถูเรายังรู้สึกว่ามันหนืดมาก จริง ๆ คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่ โฟมล้างหน้าขนาดนั้นนะ คือมันสามารถล้างหน้าได้แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ มันก็จะช่วยในการดีท็อกซ์ผิวด้วย มันช่วยในเรื่องของการที่แบบว่าเหมือนแบบว่าไปกระจัดคราบสกปรกสิ่งสกปรกความมันหรืออะไรอย่างเงี้ยตามรูขุมขนต่างๆ เห็นปะมันจะขึ้นเป็นฟองฟูๆจากตอนแรกที่มันจะเป็นสีเขียวๆใช่ปะเราไม่ต้องทิ้งนานนะคะ ทิ้งไว้แค่แบบน้องเริ่มมีปฏิกิริยา แล้วก็ค่อยๆถูไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนเรารู้สึกว่าหน้าเราสะอาดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าข้อเสียของมันเลยคือเวลาล้างน้ำอ่ะล้างยากมาก เพราะว่าความที่แบบเนื้อมันเข้มข้นมากแล้วเนื้อมันก็หนืดมาก นะคะ ตอนนี้เหมือนผีเลยอะเกดอะรู้สึกว่าหน้าเราสะอาดขึ้น แล้วก็สิวอุดตันน้อยลง แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวด้วย คือรู้สึกว่าสิวมันแห้งไวขึ้นนะอันนี้คือไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาช่วยเรื่องสิวหรือเปล่า แต่ว่าเกดรู้สึกว่าใช้แล้วสิวอุดตันมันน้อยลง แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามันสะอาดขึ้น มันก็เลยทำให้สิวอุดตันของเรามันน้อยลงใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างตามปกติเลย ซึ่งจะใช้เวลาในการล้างค่อนข้างนานเพราะว่ามันหนืดมาก ทุกคนดูดิ มันยังไม่ออกเลยอะล้างออกให้หมดนะ อย่ามักง่าย อย่ามักง่ายใช้ผ้าเช็ดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกค้างอยู่ที่ผิวนะคะ ล้างไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่าหน้าเราไม่ลื่นสบู่แล้วนะ โอเค เรียบร้อย นี่นะคะ ก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นถึงความแดงของสิว คือตอนที่เราใช้อะตรงที่เราเป็นสิวอะเราจะแสบนะ มันก็เลยเหมือนไปกระตุ้นทำให้เหมือนแบบสิวของเราที่มีอะแดง เราก็จะเห็นเลยว่าตรงไหนเรามีสิวบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทาครีมกันเลยละกันเนาะ ตอนนี้ก็คือจะบอกว่าสิวเห่อะมาก เพราะว่ากำลังเป็นประจำเดือนนะ ถ้าสมมุติว่าแบบว่าสิวเม็ดไหนที่สามารถกดได้ ก็พยายามกดออกนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้มันแบบมีหัวนิดนึงแล้วค่อยกดมันจะได้ไม่ทิ้งรอยนะ แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันเป็นสิวอุดตันอย่างเงี้ยก็คือซื้อเข็มที่เป็นเข็มแบบเข็มฉีดยามาจิ้ม เพราะว่าตัวเข็มฉีดยามันจะแตกต่างจากเข็มที่เป็นเข็มที่แถมมากับพวกไม้ที่เป็นแบบไม้กดสิวอะถ้าเป็นหัวเข็มมันจะเล็กกว่า แต่ถ้าเป็นหัวแบบนั้นคือมันจะใหญ่กว่า แล้วทีนี้คือมันก็จะทิ้งความเหมือนแบบเป็นรูบนใบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกลักษณะเข็มดีๆนะ แนะนำว่าแบบให้เป็นเข็มฉีดยาสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลย อันละประมาณ สามหรือห้าบาทเนี่ยแหละเกดไม่แน่ใจนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกินแคร์ตัวแรกกันเลยละกันเนาะ โอเคค่ะ ตัวแรกที่เกดจะใช้นะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือ Triple C Skin Booster Treatment Pad นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้คือเคยทดลองใช้แบบกระปุกใหญ่ เพราะว่าได้มาจากงาน Eve and Boy ก็คือคลิปที่เกดได้ทำการเปิดถุง Eve and Boy ที่ได้มาจากการที่ไปร่วมงานนะคะ จะบอกว่า ดีมาก คือใช้ดีมากๆจริงๆ คือไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมถึงได้รับรางวัลนะคะ คือก็ยังไม่มีตังค์ซื้อกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกใหญ่ตอนนี้ถ้าที่เกดเห็นในเว็บก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย หรือพันนิดๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขาทำมาเป็นแบบซองขายในเซเว่นแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าขายเท่าไหร่นะคะ ลักษณะน้องเนี่ยจะเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วมันเหมือนเป็นการที่แบบเราใช้ไปแล้วเราก็จะช่วยในการแบบว่าสครับหน้าไปในตัวด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ เกดรู้สึกว่าทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น เออ แล้วเหมือนแบบให้วิตามินกับผิว คือเกดเป็นคนที่นอนดึกมาก ใช้หลายๆตัวสกินแคร์หลายๆตัวในวันนี้ที่เกดจะนำเสนอ มันช่วยในเรื่องของการกู้หน้าโทรมจริงๆนะ แบบกู้หน้าโทรมมากๆ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เกดแบบหน้าโทรมมาก แบบโทรมมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่านอนตีห้าทุกวัน คือนอนดึกแต่ว่าก็นอนให้เยอะมาก แบบให้ครบแปดชั่วโมงอะ เออ ก็ทาไปนะคะ ทาคอด้วยเพราะว่ามันก็จะเหลือตามแผ่นเนาะ เสียดายตัวต่อมาที่จะใช้นะคะ อันนี้เคยจำได้ว่าตัวเองอะเคยรีวิว แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบได้ทำคลิปลง YouTube หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าตัวนี้เคยใช้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ Best Korea Plankton Collagen Serum ตัวนี้มันเป็นน้ำตบนะ ซึ่งจะบอกว่าใช้ดีมากจริงๆ คือบุกเบิกมาก เพราะว่าตอนนี้คือหมดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะมีอีกซองหนึ่งนะคะ เปิดใหม่คือใช้จริงไม่ติงนังนะคะ จุดนี้ต้องกลับมาจ้างนะคะ เพราะว่าใช้ดีมากๆจริงๆ คือตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของแบบว่าทำให้ผิวของเราอ่ะ มันชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าไปช่วยในส่วนที่แบบผิวของเราขาดน้ำนะคะ คือความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับผิวมาก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูไม่โทรม แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มน้ำ สังเกตว่าเกดจะทาในปริมาณที่เยอะมาก เพราะว่าคือจริงๆถามว่าทาน้อยกว่านี้ได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ว่าเกดอะชอบถือคติว่าแบบทาเยอะ เหมือนแบบว่ามันก็จะซึมซาบ แล้วก็เหมือนนำครีมของเราที่ทาไปใช้งานได้เยอะนะคะ ผลตอบรับก็จะดีกว่าการทาแบบน้อยๆ ตอนนี้ก็คือลูบไปจนกว่ามันจะค่อยๆซึมจนแบบว่าผิวเราจะเริ่มแบบว่าเริ่มแห้งเพื่อที่เราจะได้ไปลงสกินแคร์ที่เป็นตัวเซรั่มตัวต่อไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือมันเป็นน้ำตบไง คือวิธีการทาครีมอะอย่าไปรีบทานะ คือเวลาทาก็คือแบบว่าค่อยๆทาทีละตัว ค่อยๆให้มันซึมไปทีละตัว มันจะเห็นผลได้ดีกว่าการที่เราไปโบะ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 เลยนะ อันนี้คือ trick ที่แบบว่าหลายๆคนมักจะมองข้ามนะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็ลูบๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มซึมเข้าผิวแล้วนะคะ ต่อมานะคะเกดก็จะมาใช้เซรั่มตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้คือใช้จริงสำหรับตัวนี้นะคะนั่นก็คือเซรั่มของ Love Potion นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบว่า Glow Up Serum ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา ตัวนี้เขาปรับสูตรให้เป็นสูตรที่เข้มข้นมากขึ้นมากกว่าเดิมที่เขาเคยผลิตมานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของสิวรอยสิว สิวผดสิวอักเสบ สิวใดๆทุกอย่างเลยนะ ก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยละเอียดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีความ glow ฉ่ำมากขึ้นเนาะ จะบอกว่าอีขวดเนี่ยเกใช้ไปสองขวดแล้ว ขวดเล็กเนี่ยยังไม่หมดเลย แต่ขวดใหญ่หมดไปแล้วสองขวดงงไหมอ่ะก็ทาไปนะคะลูบไปเลย แล้วก็ลูบตามปกติ จริงๆอ่ะมันจะมีทริคในการทาครีมด้วยนะว่าแบบว่าต้องป้ายไปทางไหนต้องปาดไปทางไหนมันถึงจะแบบไปตามแนวขุมขนนะคะ แต่ว่าเกตป้ายแบบว่าตามความรู้สึกตัวเอง ตอนนี้จมูกนะคะ ก็ถือวิสาสะมาอัปเดตนิดนึงเนาะ ก็จมูกนะคะ ก็เริ่มยุบ อันนี้ใช้คำว่าเริ่มรัดแกนนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะครบหกเดือน คือมันเพิ่งจะเริ่มรัดแกนนะคะทุกคน คือมันสามารถยุบได้เยอะมากกว่านี้ มันไม่ใช่ว่าหกเดือนคือแบบว่าทำมาแล้วยุบเลยนะ คือมันต้องรอแบบว่านานมากกว่ามันจะแบบว่ายุบเข้าที่จริงๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยปลายมันยาวไปหรือเปล่า หรือว่าปลายมันโด่งไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ รอนิดนึงเพราะว่าคือหกเดือนเนี่ยคือเพิ่งเริ่มรัดแกนเองนะ เริ่มหายบวมมาแล้วเพิ่งกำลังจะรัดแกนนะคะ แล้วจะบอกว่าคือมันยุบจากก่อนหน้านี้เยอะมาก ถ้าย้อนไปดูคลิปที่แบบวันเกิดเกดจะบอกว่าแบบโด่งมาก โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเล็กเนาะ จะบอกว่าตัวเล็กของเขาเนี่ยบ่งบอกถึงความเข้มข้นมาก เพราะว่าคือใช้แค่นิดเดียวก็คือทาไปได้ทั่วหน้าแล้ว จะไม่เหมือนกับตัวเซรั่มขวดใหญ่ที่แบบว่าเนื้อเขาจะไม่ลื่นอ่ะ เออ ไม่ลื่นเท่านี้อ่ะ เนี่ยคือใช้แบบนิดเดียวก็คือทาไปได้ทั้งหน้า แต่ว่าขวดใหญ่มันจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างซึมซาบเร็วมาก มันไม่เหนียวเหนอะหนะ อิจฉาคนที่แบบว่าไม่ต้องทาสกินแคร์อะไรมาก แค่สองสามตัวแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบเป็นคนผิวหน้าดีมาตั้งแต่เกิดอะไรทำไมไม่อยากมีผิวหน้าแบบนั้นบ้าง โอเค ตัวต่อไปนะคะที่จะใช้เนี่ย อันนี้คือเพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งลองทดลองใช้ครั้งแรก ไม่เคยใช้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้คือผลตอบรับเป็นยังไง อ่ะฮะ ตัวนี้นะคะมันคือเซรั่มสตรอเบอรี่ตัวนี้ ซึ่งจะขอรีวิวตรงนี้เลยว่ากลิ่นแรงมาก ใครที่แบบไม่ชอบกลิ่นแนวกลิ่นยากลิ่นอะไรอย่างเงี้ย อย่าซื้อมานะ แล้วก็จะบอกว่าถามว่าน้องช่วยเรื่องอะไร บอกตามตรงว่าตอนนี้ที่เห็นผลคือช่วยในเรื่องของรอยได้ดีมาก เรื่องสิวเกตยังไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน มันก็เหมือนแบบว่าช่วยทำให้หัวสิวอะสุกขึ้น อ่ะฮะ ส่วนพวกสิวผดสิวอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ลดลงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลดลงมากขนาดนั้นนะ อันนี้คือรีวิวแบบไม่อวยไม่อะไรนะ ใช้แบบรีวิวจากประสบการณ์ที่ใช้จริงๆ กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นที่เป็นกลิ่นน้ำหอมอะคือเขาเกตเดาว่าเขาอะไม่ใส่น้ำหอม เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของเซรั่ม คือมันเป็นกลิ่นของส่วนผสมที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆ แล้วพอมันเหมือนแบบว่าสกัดมาอยู่รวมกันแล้วกลิ่นมันก็เลยแบบค่อนข้างแรงอะแต่ว่าทาไปก็ซึมเร็วนะ อาจจะแบบเหนียวเหนียวนิดนึง คือทุกคนก็จะเห็นหน้าเกดตอนนี้ว่าแบบว่าหน้าฉันเงามาก เงาแบบเงาเงามาก เงาอลามมาก ตัวต่อไปที่จะใช้อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันทาเยอะมากสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคือ Oxcure Acne Defense Prebio Serum นะคะ เป็นแบบ ห้า มิลลิกรัม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีขายเป็นแบบขวดใหญ่ไหม ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลบรอยสิว ก็คือเหมือนแบบใครเป็นรอยเยอะๆ แบบรอยสิวรอยดำรอยแดงตัวนี้ช่วยได้ดีมาก มากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า น้องเนี่ยช่วยในเรื่องของลดการเกิดสิวใหม่ ซึ่งเกก็รู้สึกได้ว่าสิวของเราเนี่ยมันลดลงจริงๆนะคะ ซึ่งเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเซรั่มไม่ได้เหลวมาก แล้วก็ไม่ได้ข้นมากนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีเม็ดสีขาวๆเล็กๆอยู่ด้านในนะ คิดว่าน่าจะเป็นเม็ดยานะคะ แต่ว่าน้องจะแบบมีความแบบทาไปที่ผิวแล้วก็เหมือนแบบว่าตอนแรกเป็นเนื้อเซรั่มแล้วพอสัมผัสไปแล้วแบบเนื้อมันออกน้ำๆนิดนึงอะแต่เก๊บอกเลยนะว่าคลิปนี้ใครจะไปซื้อตามก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าให้ลอง test กับบางส่วนของตัวเองดูก่อนนะ เพราะว่าผิวแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทาครีมหรือเซรั่มบางตัว ต่อให้ใช้เหมือนกัน แต่ว่าผลตอบรับออกมามันก็อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าผิวแต่ละคนนะคะโครงสร้างมันออกมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเออดูแล้วก็แบบเออลองไปซื้อตามได้ แต่ว่าแบบถ้าแบบอยากลองใช้หรืออะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ test เป็นบางส่วนก่อนเพื่อความปลอดภัยของใบหน้าเนาะเผื่อเราแพ้หรือเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบยากต่อการรักษาเนาะตอนนี้ก็คือหน้ามันเงามากนะคะ ตัวต่อมานะคะที่จะใช้อันนี้ก็คือเป็นของ Love Potion เหมือนกันคือเก๊เป็นติ่ง Love Potion มากเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาทุกอย่างใช้ดีมากจริงๆนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมแคตัสนะคะ เป็น Love Potion Cactus Hydrating Moisturizing Cream นะคะสำหรับตัวนี้คือเนื้อเขาจะเป็นเหมือนเนื้อ primer แต่ว่ามันไม่ใช่ primer นะ มันเป็นครีม คือเนื้อเขาจะมีความเป็นมูสอะอ่าคือเกดใช้ก็คือเดี๋ยวดูดีมีอีกหลอดหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกะมาทำไมสองหลอด คือมีช่วงหนึ่งอะที่หยุดใช้ไป แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่แบบว่าไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Love Potion ที่แบบว่าเขาผลิตออกมา คือแบบแต่ละตัวการช่วยเรื่องผิวก็จะไม่เหมือนกันใช่ปะแต่ว่าพอเราขาดตัวใดตัวหนึ่งไป มันก็เลยเหมือนทำให้การทำงานของครีมและเซรั่มของเขาไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะจนกลับมาใช้สามตัวพร้อมกันแล้วก็แบบเออดีอ่ะเนื้อของเขานะคะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันจะเป็นเนื้อนุ่มๆเลยนะ ทาไปก็คือซึมซาบเข้าเร็วมาก แต่ว่าน้องเหมือนเนื้อ primer เลยอะจริงๆ คือถ้าใครเคยใช้ primer อะก็จะรู้ว่าแบบว่าตัวเนื้อครีมอะมันซึมไปได้ดีแค่ไหน แต่เหมือนรู้สึกว่าเคยไปอ่านรีวิวของอ่าพี่การนะคะ เจ้าของ Love Potion เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากทำมาให้มันเหมือนเนื้อเนื้อ primer จริงๆ คือแบบอยากให้ทำมาลักษณะเนื้อคล้าย primer อืมเพราะว่าเขาชอบหรืออะไรไม่รู้ อันนี้คือเก๊ก็ไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนเคยเห็นผ่านๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแบบจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอเค ตัวต่อมานะคะที่จะใช้นะ ตัวนี้นะคะคือ Tomei Anti Acne Cream ใช้คือแบบพูดชื่อได้ไม่ต้องอ่านเลย เพราะว่าใช้มาเกิน ยี่สิบ หลอดแน่ๆ อันนี้คือรับประกันความดี มันราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในแผนกยา สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Boots หรือว่าวัตสันอย่างเงี้ยไปหาซื้อได้เลยนะคะ คือใช้ดีมาก คือสิวยุบดีมาก คือแบบว่ายุบแบบว่าใช้เวลายุบแค่ประมาณแบบกี่วันวะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะยุบเลย คือแบบสามวันเต็มที่ก็คือเริ่มแห้งแล้วอ่าฮะ ก็แต้มไปบริเวณจุดเฉพาะจุดที่เราต้องการที่จะทานะคะ ก็ใช้นิ้วทาได้เลยวนๆนิดนึง คือดูในกล้องอ่ะอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าพอดูใกล้ๆจะรู้เลยว่าแบบเออเกดก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบผิวหน้าดีขนาดนั้นเพราะว่าก็แบบมีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะใต้ตานี่คือไม่บำรุงเลยนะคือก็มีมีของคลินิกนะคะตัวนี้ใช้หลอดที่สองแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ขยันทาสักเท่าไหร่เพราะเหมือนแบบไม่รู้ว่าเกดก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดำถึงขนาดที่ต้องทาขนาดนั้นอะแต่คนอื่นคนอื่นดูอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เกดทำไมตาดำจังอะไรเงี้ย โอเคตัวต่อมาที่จะทานะคะก็คือเป็นตัวนี้อันนี้คือช่วยลบรอยดำดีมากคือจริงๆมันเป็นยาลบรอยแผลเป็นนะพวกแบบรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แนะนำให้ทาทั่วหน้าเพราะว่าถ้าตรงไหนที่แบบมีสิวอุดตันมันจะอักเสบทันทีนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทาเป็นเฉพาะจุดละกันเนาะมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะไปหาซื้อตามกันได้นะคะมีทั้งหลอดหลอดกลางและหลอดใหญ่ใช้มาดีมากคือใช้หมดมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หลอดได้แล้วพอๆกับโทเมอิเลยรอยสิวนี่คือลดจางลงประมาณแบบเยอะมากรอยสิวเนี้ยตรงเนี้ยก่อนหน้านี้คอนซีลเลอร์ปิดไม่มิดเลยนะแต่ว่าใช้มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือตอนนี้คือปิดมิดเหมือนคนหน้าใสแล้วอะ คือดีเวอร์เฮ้ยหาลบรอยสิวไม่ได้สักทีแนะนำตัวนี้จริงๆเพราะว่ามันใช้ดีมากแล้วก็แนะนำมาหลายคนแล้วแล้วทุกคนก็คือ happy กันหมดนะคะ อ่ะตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือตัวนี้ Oxycure Acne Clear Powder Mud นะคะสำหรับตัวนี้ซึ่งแบบซองเนี่ยก็คือขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แผนกยาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบขวดแบบนี้ซึ่งถามว่าความแตกต่างมันต่างกันตรงไหนนะคะตรงนี้เนี่ยคือมันจะลำบากตรงที่ว่าเราอ่ะจะต้องใช้ cotton bud ในการจุ่มลงไปนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมันจะเป็นแป้งแยกสองชั้นก็คือด้านล่างมันจะเป็นยาและด้านบนก็คือมันก็เป็นยาเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นเป็นแป้งน้ำที่แบบแยกชั้นกันนะแล้วเราต้องใช้ด้านล่างเข้าใจปะอ่าฮะแต่ว่าใช้ไปสักพักเกรู้สึกว่าเราเริ่มดื้อยาแล้วผลตอบรับเริ่มไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบซองแล้วเกก็รู้สึกว่าแบบซองตัวยามันอาจจะเหมือนกันแต่ว่าไอ้มันไม่มีตัวน้ำอะคือมันเป็นครีมอะทุกคนมันเป็นลักษณะที่มันเป็นครีมแล้วเกก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วมันก็แบบไม่ได้ดื้อยาก็สลับกันใช้นะคะถ้าเริ่มรู้สึกว่าตัวนี้ไม่เห็นผลก็กลับไปใช้ตัวเดิมก็คือกลับไปใช้ตัวแบบขวดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออใช้แบบขวดแล้วก็เริ่มแบบว่าไม่เห็นผลก็กลับมาใช้แบบซองสลับกันไป ก็แต้มไปตามบริเวณที่เราอยากแต้มเลยว่าแบบเรามีสิวตรงไหนแต้มไปเลยจ้า คือตัวนี้มันจะทำให้สิวเรายุบไวมากนะคะภายในหกชั่วโมงนะแต่ว่าจริงๆความจริงมันก็ไม่ถึงหกชั่วโมงหรอกความจริงก็คือกว่ามันจะยุบมันก็ใช้เวลาแหละแต่ว่ามันก็จะยุบเร็วกว่าเราแค่ทายาสิวปกติอะคือมันก็จะยุบเร็วโอเคตัวต่อมาจะบอกตัวสุดท้ายก็ไม่ตัวสุดท้ายสักทีอันนี้นะคะอันนี้คือซื้อมาทดลองใช้ตัวนี้นะคะก็คือนี่เลยมันเอาไว้ทาปากนะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือทาไปที่บริเวณปากปากของเราก็จะทำให้อวบอิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ปากของเราเนี่ยชมพูขึ้นคือถ้าใครเป็นคนที่ผิวปากบางเป็นคนเซนซิทีฟในเรื่องของผิวปากมากๆไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกัดนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะแสบมันชาด้วยมันก็เลยทำให้ปากเราดูอวบอิ่มขึ้นใน ระยะหนึ่งนะส่วนเรื่องของปากชมพูขึ้นก็ไม่ได้ชมพูขึ้นขนาดนั้นแค่ชมพูขึ้นเพราะว่ามันไปกระตุ้นเหมือนแบบไปกระตุ้นผิวปากของเราอะเออคือมันไปกระตุ้นผิวปากของเราให้เหมือนแบบชาแล้วก็ไปกระตุ้นเส้นเลือดให้เส้นเลือดอะไหลเวียนมันก็เลยทำให้ปากของเราอะดูอวบอิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ปากของเราดูชมพูขึ้นในระยะเวลาสั้นๆก็ทิ้งไว้จนกว่าเราจะรู้สึกว่า อ่ะพอใจแล้วก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะประมาณนี้แล้วก็เช็ดออกแล้วก็ทาลิปมันตามปกติได้เลยนะคะซึ่งลิปมันตอนระหว่างกลางคืนที่เกดใช้ก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ Laneige อันนี้คือใช้มากระปุกที่สองแล้วกระปุกหนึ่งอยู่ได้หนึ่งปีแล้วก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งปีซึ่งกระปุกหนึ่งราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทใครที่เป็นคนที่แบบว่าปากแตกปากแห้งปากลอกปากไม่ชุ่มชื้นปากไม่อวบอิ่มทาลิปแล้วตกร่องทาอีตัวนี้มาร์กไว้กลางคืนหนาๆตื่นเช้ามาทาลิปสวยแน่นอนนะคะบอกเลยดีมากๆเลยนะคะเห็นปะ ปากก็คือมันก็ไม่ได้ชมพูขนาดนั้นอะคือแบบมันก็มันก็ชมพูจากตอนแรกนิดนึงไม่ได้เยอะมากอืมอันนี้คือรีวิวแบบไม่โจมตีแล้วก็รีวิวจากความรู้สึกจริงๆของผู้ใช้นะคะตอนนี้ก็คือจะทาลิปของ Bobbi Brown ก่อนนะคะจะเป็นลิปมันเนาะสีที่แกใช้นะคะก็จะเป็นสีอ่าเบียร์พีชนะคะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะในการทาลิป ปากเราก็จะดูชมพูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะในการทาคลิปแต่เกรู้สึกว่าคลิปเนี้ยถ้าทำเป็น night routine นะจะนานมากว่าแบบเกทำอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเกขอเปลี่ยนชื่อคลิปนะคะเป็นอ่ารีวิวสกินแคร์ก่อนนอนละกันเนาะอืมไม่รู้ว่าจะเรียก night routine นี้ไหมเพราะว่า night routine มันต้องเป็นแบบว่าทำอะไรบ้างก่อนนอนอะแต่ว่าแบบอันนี้คือแบบ คือมันอีกเยอะแยะมากมายประการตาแล้วคือถ้าดูครึ่งชั่วโมงก็คงไม่จบนะคะนั้นก็ขอเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นแบบว่ารีวิวสกินแคร์ก่อนนอนละกันเนาะก็เป็นคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าอยากให้ทำอยากให้ทำให้ดูหน่อยว่าแบบทุกวันนี้คือใช้อะไรบ้างซึ่งอันนี้คลิปนี้บอกเลยไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งคลิปนี้คือใช้งานจริงทุกอย่างแล้วก็ที่พูดไปก็คือความรู้สึกจริงๆของการที่เราใช้จริงๆมาเป็นระยะเวลานานนะคะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เกดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเกดทำคลิปต่อไปละกันเนาะก็อย่าได้ถือสาใบหน้าอันซีดๆเซียวเซียวโทรมๆของเกดในคลิปนี้เลยนะคะแค่อยากจะมาแชร์ให้ดูกันว่าใช้อะไรบ้างแล้วก็คือแบบ ไม่อยากหลอกคนดูอ่ะก็อยากจะซื่อสัตย์ว่าแบบผิวหน้าเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะก็คือใบบุญนี้ที่สวยขึ้นเพราะแต่งหน้าจริงๆค่ะ โอเควันนี้ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย